สารคดีท่องโลกกว้าง 15 มิถุนายน สัมผัสพลังอันแข็งแกร่งของนักล่าเปลือกแข็งแห่งท้องทะเล อัศจรรย์สัตว์โลกผู้พิชิต
พวกมันรู้วิธีเอาตัวรอดสร้างอาณานิคมในมหาสมุทรทั่วโลก วิวัฒนาการของพวกมันประสบความสำเร็จมาก
16 และ 17 มิถุนายน ไขปริศนาแผนที่รูปร่างประหลาดที่มีผลต่อประวัติศาสตร์ชาติอเมริกา เรื่องราวจากเส้นเขตแดน 18 มิถุนายน เมื่อมนุษย์มิอาจควบคุมธรรมชาติ แล้ววิธีไหนที่จะไปสู่ทางรอด พลังธรรมชาติ 19 มิถุนายน สัตว์ชนิดนี้คือผู้ทำลายจริงหรือ หรือแท้จริงแล้วมนุษย์เองที่บุกรุกมัน ส่องพฤติกรรมบีเวอร์ อย่าพลาด สารคดีท่องโลกกว้าง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18:25 น.ทางไทย PBS ดิจิทัล HD ช่องหมายเลข 3 ดาวเทียมช่องหมายเลข 13